เห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ຮູ້ສຶກບໍ່ມີຄົນນ້ອຍໃຈ ແລ້ວພັດເຫັນໄປເມັ້ນຮູບເຂົາ ແລ້ວພັດແຊັດໄປເວົ້າກັນຢູ່ຫຼາຍ ຮູ້ແນ່ບໍ່ອ້າຍ ຖານະໃດກະຫວງເປັນ ບໍ່ຄືດອກວ່າບອກວ່າອາຍ ສະຖານະໃດກະບໍ່ຕ້ອງໄປເວົ້າກັນ ຮູ້ແລ້ວມັນເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ເຈົ້າຮັບໄດ້ບໍ່? ຮັກກັນຫຼາຍພັດເລີກເຮັດຫຍັງ? ຄືບໍ່ເວົ້າ ຄືບໍ່ຄົບກັນຕໍ່? ຄົບກັບນ້ອງແລ້ວກະຄວນພໍ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້ານຳເຂົາ. ສະບາຍດີເດີ້ຈ້າ คนที่เข้ามาใหม่ ผู้บ่าวโสดບໍ ผู้บ่าวโสดนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ผู้บ่าวโสด ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาหาน้องอ่องเด้อ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะ ມັນບໍ່ມີໃຜຢາກໃຫ້ແຟນໃໝ່ເວົ້າກັບແຟນເກົ່າ ໃສ່ວ່າຊັງເຂົາ ພັດກັບໄປເວົ້າກັບເຂົາຕອນໃດ ຄັນບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງ ພັດຄືຕ້ອງກັບໄປເວົ້າກັນໃໝ່ ຄັນແມ່ນອ້າຍນ້ອງຊິຄິດຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າເຈົ້າຮັບໄດ້ ຄັນນ້ອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ ສະບາຍດີວ່າຊັ້ນ ໂດຍ ສະບາຍດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ສະບາຍດີເດີ້ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ້ຈ້າ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมนะคะ พี่หนุ่ม ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ບ່າວໂສດ ບ່າວໂສກ ບ່າວໂສກບໍ ໂສດ ໂສດ ໂສດບໍ ວ່າບໍ່ແມ່ນໂສດນະ ແບບນີ້ນະ ໂສດ ບ່າວໂສດນະ. ขอบคุณมากๆ ที่มาหานะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ด้วย หนึ่งไลค์ว่าซั่นนะ ໂອ້ຍ ເຈົ້າເປັນຄົນແລກທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງນຳຂ້ອຍເລີຍເນາະ ເຂົ້າມາຫາຂ້ອຍເລີຍ ຕິດຕາມນ້ອງອ່ອງລະບໍ່ຫະ? ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ແວະມາຫານ້ອງອ່ອງແໝ ຍິນດີຕ້ອນຮັບຈ້າພີ່ ยินดีต้อนรับมากๆ เลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาหานะ คิดถึงกันบ้างนะ ຄືໄກແທ້ນໍ ທາງຄືນເມືອບ້ານ ຟ້າດຽວແຕ່ບໍ່ຄືກັນ ລົມພັດຕ້ອງໃຈແຮງຄິດຮອດບ້ານເຮົາ ຝາກລົມໄປຢາມໄປສ່ອງ. ນ້ອງອ່ອງໄປຕິດຕາມແດ່ເດີ້ ຜູ້ບ່າວໂສດນະ ອີສານ. ມື້ທີ່ຟ້າບໍ່ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 71 ล้านดวงตานะคะ มาไวจังเลยวันนี้นะ ขอบคุณมากๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้องสาวลาวเด้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนเนาะ ที่ว่าอยู่ต่างประเทศบ่ USA ฝั่งไทยฝั่งลาว ก็ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ฮักแพงกันไว้นะ ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาให้กำลังใจพี่หนุ่มนะ โอ้ ผู้บ่าวโสดนะ พี่หนุ่มจักไปไสเนาะ บ่เห็นมาหาน้องอ้องเลยมื้อนี้ สบายดีอยู่บ่ หรือว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ กะทักทายกะฮักแพงเพิ่นคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ถึงว่าไผสิมาไผบ่มากะเนาะพี่น้องเนาะ กะอยากฮู้ว่า เอ้ย เป็นจั่งใด เพิ่นสบายดีอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดหั้นนะ <coughs> พี่น้ำใสก็บ่ได้มาโดนนานแล้วเนาะ มื้อนี้บ่ขอหลายพี่น้อง มา 1 ชั่วโมงพอเด้อ สิได้บ่ 1 ชั่วโมงนี่ ยามอยู่กับผัว อย่าโทรมาหาละกัน เกรงใจเขาทุกวัน แต่ใจฉันยังคิดถึงเธอ รู้อยู่เต็มอง ในใจคิดฮอดเสมอ ท่องจำเอาไว้นะเธอ ยามผัวเผลอค่อยมาเจอกัน สวรรค์บัญชา หรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ ว่าเขานั้นมีภรรยา แต่ใจเรานะ ไม่เคยจะลืมสักที พี่แอ๋ว สวัสดีค่ะ หรือว่าชาตินี้ เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามอง เฝ้ามองตั้งแต่ผัวเขา โอ้หนอสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเรา แอบมักผัวเขา นอนร้องไห้ทุกวัน ผัวเขานั้นมาเล้าใจเอานี้ ผัวเขานั้นมาเล้าใจเอานี้ เกิดมาหนอละในชาตินี้ไปหาดีอยู่ไส อ้ายจั่งใดละมาพบมาเจอ ยามผัวเผลอละค่อยเจอกับน้อง มันผิดหม่องละผิดคิวตามสร้าง พอหวังได้อ้ายละพอได้แค่มอง เกิดมาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรม แต่จะทำไงได้ ผัวหรั่งไปแล้ว แม่นว่าสิได้เป็นผัวไผ อยากบอกในใจ ว่าน้องฮักอ้ายอีหลี กำลังเอาถ่านออกแล้ว พลัดตกเตาถ่านเสียชีวิต ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี ไปแล้วบ่ผู้บ่าวโสดนี่เนาะ ขอบคุณที่มาเบิ่ง ที่มากดเลิฟกดไลค์นะพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมทักทายให้กำลังใจน้องอ่องแหน่เด้อจ้าเนาะ เป็นจั่งใด กินข้าวแลงแล้วบ่เนาะ มื้อนี้นะ มาสายที่นอนดึกนะ ใครที่ยังไม่นอนก็มาโอ้ลมกันได้นะคะ มาทักทายกันได้นะ มาพูดคุยกันได้เด้อจ้าพี่น้องป้องปาย ขอบคุณหลายๆ ที่เอ็นดูแล้วก็ฮักแพงน้องอ่องเนาะ เข้ามากดเลิฟกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมลงมาคอมเมนต์กันแหน่ใต้คลิปเนาะ หรือว่าใต้ของคอมเมนต์นี่นะพี่น้อง ลงมาโอ้ลมกัน มาทักทายกัน มาเบิ่งล่ะ น้องอ่องก็บ่ฮู้เด้ว่าผู้ใดมาหาแหน่เนาะ ถ้าบ่เม้นนะ น้องอ่องก็บ่ฮู้คือกันว่า มีใครมาจอบดูเราบ้างอย่างนี้ มื้ออื่นเอาคลิปหยังลงเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะมาหานะ คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของ นำจอบนำส่อง ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มใส่ตาหวานๆ บ่โดนบ่นานก็ฮักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพรรณนา งึดหัวใจ เป็นจั่งใดล่ะทีนี้ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของก็ได้แต่นั่งฮ้องไห้ น้ำตาไหลพอปานฟ้าฮั่ว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานฮักเฮาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ กะดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บ เขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ อู้ ขอบคุณพี่รักสั้นนานๆ มาให้กำลังใจน้องอ่องเด้อ ขอบใจหลายๆ เนาะ มายามใดก็ให้น้องอ่องยามนั้นเลยเนาะ บ่ลืมน้องอ่องหั้นนะ ยังฮักแพงน้องอ่องอยู่ ขอบคุณหลายๆ เนาะ 200 บาทพุ้นนะ อู้ เพื่อสิหาได้บ่แม่นง่ายๆ เนาะ 200 กะเป็นเงินลาวเท่าใด ตุเจ้า เป็นเงินลาวน้องอ่องกะ 70 ปາຍແລ້ວ. ໂອ້ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ພີ່ ໃຫ້ນ້ອງອ້ອງສຸຂະພາບ สุขกายสุขใจ พี่รักสั้นนานๆ ก็เหมือนกันนะ ขอให้มีความสุขหลายๆ สุขกายสุขใจ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาหาน้องอ้องมื้อนี้เนาะ มาให้กำลังใจน้องอ้องในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่ส้มนะ พี่ส้มศักดิ์ พี่ส้มศักดิ์ ขอบคุณค่ะ หัวใจกอดๆ มาให้น้องอ้องเด้อจ้ะ เห็นแบบนี้กะดีใจแหละพี่น้อง เห็นแบบนี้ก็ดีใจมากๆ เลยนะ ที่มาหาน้องอ้อง ที่มากดเลิฟกดไลค์ให้น้องอ้องนะ พี่หนุ่ม ขอบคุณมากๆ นะคะ เห็นแบบนี้น้องอ้องก็ดีใจหน่อย ที่แบบมีคนฮักแพง มาเอ็นดู มาฮักแพงน้องอ้องเนาะ น้องอ้องก็ดีใจแล้ว ขอบคุณหลายๆ รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก ให้น้องอ้องส่ำนี้ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อจ้ะ เพิ่นบอกว่า ร้องเพราะๆ ชมเชย ชมเชย แล้วก็น้องอ้องเป็นคนใจบุญนะ ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ใช่ ก็จะพยายาม ที่เงินที่ทุกคนมาให้น้องอ้อง โยนพวงมาลัยให้ ก็เหมือนว่าได้ทำบุญนำน้องอ้องนะ ถ้าน้องอ้องเจอเด็กน้อยหรือว่าคนที่ด้อยโอกาส คนที่แบบใส่เสื้อขาดบ่ หรือว่าบ่มีเสื้อใส่เนาะ ถ้าน้องอ้องไป น้องอ้องก็จะเอาเสื้อไปให้เขา แล้วก็ซื้อขนมยายเด็กๆ บ้างนะ ขอบคุณมากๆ ขอให้พี่มีความสุข เอาบุญด้วยกันนะ ถ้าน้องอ้องมีโอกาสได้ไปทุกสถานที่ใดออกนอกอยู่ต่างแขวง ไปกับหัวหน้าแบบซี้นะ น้องอ้องก็จะเอาตังค์ที่น้องอ้องได้จากยูทูบนั่นแหละ ที่พี่รักสั้นนานๆ มาให้เรานั่นแหละ มาโฮมไว้ ถ้าถึง 100 ถ้าเงินออกนะ น้องอ้องก็ไปก็ส่วนหนึ่งเนาะ แน่นอนอยู่แล้ว น้องอ้องก็กินแน่ แล้วก็ให้แน่แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่ JNG นะ สู้ๆ เด้อ ว่าซั่น ขอบคุณค่ะนะ เพิ่นก็ส่งสติกเกอร์มาสู้ๆ นะ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาเด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับนะ พี่รักสั้นนานก็ใจดีเหมือนกันแหละ แล้วก็ใจบุญด้วย ถ้าไม่ใจบุญคงไม่มาโยนพวงมาลัยให้น้องอ้องดอกนะ ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่ ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ กะดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บ เขาก็ยังบ่แลบ่เดียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว ถามเจ้าของคำเดียว บ่จื่อบ่ พี่สมศักดิ์ดี สบายดีเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาหาน้องอ้องเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขเด้อจ้ะ แล้วก็พี่ LNG นะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ອ້າຍຕາເຖິງ เห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าฮัก เพลงนี้มอบให้พี่หนุ่มแล้วก็ FC ทุกคนด้วยเด้อ มีค่าต่อคำว่าฮัก แต่อ้າຍຮູ້ບໍ່ວ່ານ້ອງເປັນຄົນຕົ້ນທຶນນ້ອຍມາກ ແຮງພໍແຄ່ຄຳວ່າຮັກ ແຕ່ແຮງອົກຫັກບໍ່ມີ ເສັ້ນທາງບໍ່ສວຍດ້ວຍຄວາມພໍ ບັນຫາຂ້ອຍເອົາປືນຈ່ໍ ທຸກຂໍ້ໝົດທາງຫຼົບໜີ ແຕ່ຢ້ານບໍ່ຮັກ ແຕ່ຢ້ານບໍ່ທົນ ນ້ອງຈົນນະພີ່ ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจ ความเชื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ พ่อแม่เชื่อถือ ຖ້າຫາກວ່າຮັກນ້ອຍໆ ກໍເຈີບັນຫາເລັກນ້ອຍ ຢ້ານແຕ່ອ້າຍຊິປ່ອຍມື ເພາະນ້ອງນີ້ຄືຜູ້ຍິງຈົນໆ ຄົນທຳມະດາ ຕ້ອງຮັກໃຫ້ສຸດໃຈ ຄວາມເຊື່ອຕ້ອງໄດ້ ຫົວໃຈຕ້ອງສູ້ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ พ่อแม่เชื่อถือ ຖ້າຫາກວ່າຮັກນ້ອຍໆ ກໍເຈີບັນຫາເລັກນ້ອຍ ຢ້ານແຕ່ອ້າຍຊິປ່ອຍມື ເພາະນ້ອງນີ້ຄືຜູ້ຍິງຈົນໆ จึงอยากได้คนจริงใจ สุวรรณีบ่ สุรานี สุรานี สุรามีใช่ไหม สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาเด้อ แล้วก็พี่เจก็ทักทายน้องอ้องอีกนะ พี่สมศักดิ์ก็เอาหัวใจกอดๆ มา ขอบคุณค่ะ ขอให้รักน้องอ้องไปนานๆ ด้วยนะคะทุกคน ບໍ່ຮັກຫຼາຍ ຮັກນ້ອຍໆ ແຕ່ຮັກນານໆ ກໍດີໃຈນະ พี่รักษานานๆ ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาให้กำลังใจน้องอ้องนะ ເພິ່ນມາທຸກມື້ກໍໃຫ້ທຸກມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ນ້ອງອ້ອງກະຈົນແບບວ່າບໍ່ຈັກແນວຊິວ່າ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ຊິຕອບແທນອີ່ຫຍັງເພິ່ນເລີຍນະ ก็มีแต่คำขอบคุณ แล้วก็ขอบใจ แล้วก็อวยพรให้นะ ก็ขอให้มีความสุขหลายๆ ขอให้เอามาให้น้องอ้องแค่นี้ ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะ ถือว่ามากสุดแล้วนะที่มาให้นะ ขอบคุณค่ะ เอาหัวใจกอดๆ มาให้นะ แล้วก็ขอบคุณ GN ด้วยนะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่ TK บ่มาเนาะ พี่ TK ไม่มาเลยนะวันนี้ วันนั้นมาอยู่ มาส่งกำลังใจให้น้องอ้องนะ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วย